โอ้ไฟหน้า ฟอร์ซ่า350 7,000 กว่าบาท ทำยังไง ของคลิก125ก็ตั้งแพง350 บาททำยังไงให้มันถูก เราเป็นช่างซ่อม เราก็ต้องซ่อมให้ได้ อ่ะเรามาดูว่าเราจะสั่งซื้อได้ที่ไหน อ่ะ หนึ่ง ก็จะมี Shopee 100 กว่าบาทลาซาด้า แต่ต้องเลือกซื้อเอานะครับ ที่จริงเนี่ยผมซื้อมาไม่ถึง100นะครับ ก็แล้วแต่เว็บไซต์แล้วแต่ คุณภาพ ที่เรา ดู เห็นไหมครับ อ่ะมาดูวิธีการเปลี่ยนดีกว่า จะไม่ใส่ใจมันในเรื่องราคา ตอนนี้ฟอร์ซ่า350ในราคา 7,000 กว่าบาท จะเปลี่ยนยังไง ข้อควรระวังนะครับ ระวังเมียด่า เพราะว่าเราเอา ของอุปกรณ์ที่เรา ใช้งานเนี่ย เป็นเครื่องทำมาหากินของเขา เรามาใช้ประโยชน์ซะ อบไปที่250 องศาแล้วก็ สัก10 นาทีพอแล้ว ระวังเมียด่านะครับครอบครัวระวัง อันนี้ก็คือใช้ไม้ทำ เลือกให้ดูเลย ไม้จริงๆ ที่จริงเนี่ยไม่ต้องให้มีช่องโหว่เนี่ย ที่จริงไม่ต้องมี ใช้เหล็กทำมันจะดีกว่า แต่ว่า เรา ทำแค่นี้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ เรามาดูกันว่า ตัดตอนไปเลย โอ้โหร้อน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  วิธีทำไม่ให้ร้อนก็คือเอาไปจุ่มน้ำหรือว่าใส่ถุงมือก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้โหง่ายมากแกะออก โอ้โห ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ในราคา 7,000 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาไปประยุกต์ใช้เองนะครับ ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่